ก็ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมนมดบ้านโป่งนะครับอุปกรณ์ตกปลาญี่ปุ่นนะครับวันนี้เรามีของดีนะครับของดี เป็น Stella นะครับ ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นที่ตั้งตารอของนักตกปลานะครับ ก็แน่นอนนะครับตัวท็อป เรือธงของ shimano นะครับไม่มีใครไม่รู้จัก Stella นะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบก่อนนะครับว่า ตัวรอกเนี่ย มันต่างกันยังไงในรูปลักษณ์ภายนอกนะครับกับการใช้งานเบื้องต้น เรามาดูกันนะครับตัวนี้ที่ผมได้มานะครับก็เป็นสเปค C 3000 XG นะครับเราจะเปรียบเทียบนะครับปี 07 ปี 2010 ปี 2022 นะครับ อันดับแรกเลยกล่องนะครับสีกล่องจะออกแบบเทาๆเทาๆดำๆนะครับ กระเป๋าเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ผ้าคล้ายๆกับปี 2010 แต่บางกว่าเล็กน้อยนะครับ บางกว่าเล็กน้อยนะ กระเป๋าต่างกันนะครับกระเป๋าต่างกัน ตัว body ในรหัส C 3000 ผมรู้สึกว่าตัว C 3000 นี่จะเล็กนะครับเล็กกว่าปี 10 ผมว่าเล็กกว่าปี 10 เล็กน้อยนะ เล็กกว่าปี 10 เล็กน้อย เรามาดูขนาดกันก่อนแล้วก็เล็กกว่าปี 07 ด้วยนะครับ น่าจะเล็กกว่านะนิดนึง เล็กกว่า ใช่ body เล็กกว่าเลยนะครับโดยรวมก็เล็กกว่าด้วยนะครับ สี ตัวนี้จะคล้ายๆปี 2018 นะตัว body หมายความว่าสีนะครับจะคล้ายๆตัว 2018 ส่วน spool นะครับเป็น spool สีดำนะครับดำสวยเลยนะเป็นดำแบบหรูอะสวยหรูเลย หมุนลื่นเนียนมากนะครับตัวนี้เป็นแขนดำนะครับ เล็กกระทัดรัดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองจับกับคันด้วยนะครับว่า คันประมาณไหนที่จะเหมาะ นะครับ ตัวนี้มันจะ แกนตั้งนะครับ แกนแนวตั้งก็คือแนวนี้ จะขึ้นลงช้า ทำให้เก็บสายนะครับ ถี่ขึ้น หมายความจำนวนรอบนะครับ ในการหมุนเนี่ย เก็บเนี่ยมันจะถี่แล้วมันจะเรียงสวยนะครับ ตีง่ายขึ้นกว่าเดิม ตีไกลขึ้นกว่าเดิมนะ เรื่องความนุ่มเนียนเรา ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ คุณภาพของ Stella มีมายาวนานนะครับ ถ้าให้เทียบกับปี 2010 แน่นอนครับ ความคลาสสิกจะอยู่ที่ปีเก่าแน่นอน ตัวนี้จะได้เทคโนโลยีใหม่นะครับ แล้วก็สวย สวยหรูนะครับ ถ้าใครที่เน้นใช้งานนะ ผมว่าเล่นปีใหม่ก็โอเคนะครับ ส่วนปี 10 เนี่ยใช้งานได้อึดถึกทน แล้วก็ เป็นของเก็บสะสมไปแล้วนะครับ เหมือนกันครับ ปี 07 เหมือนกันนะ เทียบ body เล็กกว่านะครับ เล็กกว่านิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับจะลองมา จับคู่กับคันนะครับ ว่าเรามีคันประมาณไหนที่จะใส่แล้วมันจะสวยนะครับ ก็คันแรกเลย ขอแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ G Loomis Conquest 85 นะ ผมจะไม่จับกับขานะ ผมจะมาแปะแค่นี้พอ นี่นะครับ จบตัวนี้สวย ปิ๊งเลย ใส่กับ Conquest หรือว่าถ้าใครสายไดว่านะครับ ใครสายไดว่านะครับ สายไดว่าก็มี King Boat 60 ปีนะครับ ถ้าใครเป็นสายไดว่าผมจะไม่ใส่นะครับ ผมจะประกบให้ดูเฉยๆแบบนี้ เป็นไงครับ ใช้ได้ไหม มันพอดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ กับ ทั้ง Conquest ทั้ง King Boat 60 ปี ตัวนี้จะเป็น Racing Design นะครับเดี๋ยวลองจับให้ดูนะ แบบนี้ Power June นะครับ Racing Design 4 5-10 ได้อยู่นะ ดำดำดุดุ ใช้ได้นะครับ ครับสำหรับ คันนี้ก็จะเป็น Ultima 264 นะ ประกบ เอากลายเป็นสวยนะครับ กลายเป็นสวยไปเลย นะ ดำดำดุดุ นะโหสวยสวยมาก นะครับ นี่ โอ้ งาม นะครับสำหรับ Ultima ก็สวยไปอีกแบบ สี่มุม สี่หนุ่มสี่มุม ผมชอบอันนี้มากกว่า ผมว่ามันดูแบบคลีนๆนะครับ ใส่กับ 85 นะ กรี๊ดกรี๊ด อ่ะ ก็วันนี้ สเปคก็เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้อีกทีแล้วกัน สเปคก็ไม่มีอะไรมากคร่าวๆก็ไม่ต้องเจาะลึกมากนะ อันนี้ผมให้ดูภายนอกว่าประมาณนี้ ให้ดูการเก็บสายในแกนแนวตั้งแบบนี้แค่นั้นพอนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดพวกลูกปืนพวกอะไรเนี่ยมันมีบอกไดนาแกรมนะ เดี๋ยวผมจะไม่ลงลึกไว้ข้างใน มันจะเป็นการละเอียดเกินไป <laughs> ก็สำหรับ Stella ปี 2022 นี้ก็โดยรวมสำหรับผมนะ ชอบนะครับ ใครหา Stella ที่จะเอาไว้ใช้ แนะนำเลยครับตัวนี้ แต่ตอนนี้ ราคาขึ้นแล้ว แล้วก็ของก็ไม่ค่อยมีแล้วด้วยนะครับ ก็ผมเป็นการสั่งจองไปนะครับล็อตแรกนะครับ ตอนนี้ราคาที่ญี่ปุ่นนะ ขึ้นนะครับ ขึ้นจากเดิมประมาณตัวละ 3,000 เลยนะ แต่เดี๋ยวถ้าใคร รอได้ รอให้ราคามันลงก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งกับผมก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไร เตรียมตัวรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม